แต่นะพฤษภาธมิฬก็แมงสาบเสวยอำนาจเพราะ ประชาชนเบื่อพวกมารจะมีฝ่ายเทพฝ่ายมารยุคนั้นใช่ไหมพฤษภาธมิฬมันเป็นสงครามในการสร้างอัตลักษณ์ว่ามึงเป็นเทพมึงเป็นมาร แหม กูเนี่ยเป็นแกนนำฝ่ายเทพท้ายสุดพอจบการนองเลือดประชาชนได้อนุสาวรีย์เป็นที่ระลึก อนุสาวรีย์วีรชน แต่แมงสาบคือคนที่ได้อำนาจหลังจากได้อำนาจปุ๊บไม่เคยรักษาไว้ได้ เลือกตั้งครั้งต่อมาแพ้ตลอดเย็ดแม่ เพราะคนก็รู้ไอ้เหี้ยดีแต่ปากรอบไปแล้วนะครับโอเคละนักการเมืองก็ เราก็เคยมีนายกนะที่เก่งที่สุดนะผมไม่ได้บอกดีที่สุดนะเดี๋ยวแม่งเอายัดกูเป็นสาวกทักษิณนี่ผมไม่เคยนะผมบอกเลยว่า ผมอยู่ตรงข้ามทุกรัฐบาล นะดังนั้นไม่ต้องเสือกสร้างดึงกูไปอยู่กลุ่มไหนนั้นผมอัตลักษณ์ผมคือมาร์คพิทบูลมาร์คพิทบูลอยู่ตรงไหนอยู่ตรงข้ามรัฐบาลถ้ารัฐบาลทำดีนะผมก็ทำมาหากินผมไป ไม่ได้มีอะไรก็มันเป็นหน้าที่รัฐบาลที่ต้องบริหารประเทศอยู่แล้วก็ทำไปดิผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่ครับ แต่ถ้ามึงทำเหี้ยอะไรนะผมก็ต้องออกมา แต่อย่าได้หลงคิดว่าผมอยู่กับฝ่ายค้านผมไม่เคยอยู่กับนักการเมืองผมจะอยู่ตรงข้ามรัฐบาลตลอดเวลาเพราะว่าผมต้องทำงานต้องเสียภาษีให้มัน ฉะนั้นมึงเอาภาษีไปใช้ก็ต้องดูแลประเทศให้ดีทุกรัฐบาลถ้ามึงใช้ภาษีอย่างสุรุ่ยสุร่ายกูก็อยู่ตรงข้ามทุกรัฐบาลไม่ใช่วันนี้ผมยืนนี้เพราะผมเป็นเสื้อแดงไม่ใช่สมัยก่อนผมก็ต่อต้านรัฐบาลทักษิณรัฐบาล ยิ่งลักษณ์ผมก็ต่อต้านมาตลอดนะถ้ามึงทำดีกูก็ไปทำมาหากินเพราะผมพูดอย่างนี้คือผมบอกว่ารัฐบาลทักษิณเนี่ยเป็นคนที่ผมว่าเป็นนายกที่ฉลาดสุดเท่าที่ประเทศไทยเคยมีมานะขอยืมคำพูดของท่านสนธิหน่อยนะสนธิบอกว่าเราทักษิณเป็นนายกที่ดีสุดในประเทศไทยจริงๆนะผมไม่ใช้คำนั้นนะผมว่า ทักษิณเป็นนายกที่เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์ที่ประเทศไทยเคยมีมาเก่งด้านไหนเก่งด้านการบริหารต้องยอมรับว่ายุคทักษิณเนี่ย ทุกอย่างเจริญมาก แต่ยุคที่ไทยรักไทยเป็นรัฐบาลเนี่ยเศรษฐกิจดีประชาชนเปรมปรี มีแต่ชนชั้นกลาง แล้วก็พวกนายทุนที่ไม่ค่อย happy เท่าไหร่ เพราะว่ามันมีเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนนะครับแล้วก็บรรดาพวกนายทุนใหญ่ก็รู้สึกว่ากูเริ่ม มีก้างชิ้นใหญ่แต่โอเคครับก็ยอมรับว่าทักษิณจับจุดถูกนะครับเพราะเขาประเทศนี้ประกอบไปด้วยคนจนส่วนใหญ่นโยบายทักษิณจึงเอาใจคนจนเพราะนี่คือฐานคะแนนเสียง แต่คนชั้นกลางไม่ปลื้มครับเพราะคนชั้นกลางไม่ได้ประโยชน์อะไรจากทักษิณนะ โดยเฉพาะมนุษย์เงินเดือนไม่ได้ประโยชน์อะไรจากทักษิณเลยแต่ที่แน่คือทุกสิ้นเดือนมึงถูกหักเงินเดือนเป็นภาษีแต่นโยบายทักษิณส่วนใหญ่จะมุ่งไปที่รากหญ้าประเทศก็เจริญรุ่งเรืองเพราะรากหญ้ามีกำลังซื้อ เศรษฐกิจก็ดี เวลามนุษย์เงินเดือนผมก็มีงานทำ อันนี้เราพูดที่ความจริงนะครับนะ เราพูดที่ความจริงนะผมไม่ได้พูดด้วยความเกลียดชังแต่ผมพูดแต่ความจริง ใช่ไหมต้องยอมรับยุคทักษิณเนี่ยนะครับเศรษฐกิจมันดี ทักษิณก็มีนโยบายดีๆหลายอย่างครับเพียงแต่ว่ามันขัดใจชนชั้นกลางนะครับแล้วก็ขัดใจนายทุนแต่รากหญ้าแน่นอนครับมีความสุขมากแต่พวกผมเนี่ยที่อยู่ชนชั้นกลางเนี่ยทำงานงงๆเนี่ยไม่ได้ประโยชน์ที่อะไรทักษิณเลย แล้วบางทียังรู้สึกหมั่นไส้ว่าไอ้เหี้ยมึงเอานโยบายไหมเอาใจแต่คนจน แล้วก็เอื้อประโยชน์ให้กับพวกพ้องนะครับการออกกฎหมายหลายๆอย่างบางทีก็ผลประโยชน์ทับซ้อน นะอันนี้อย่าดัดจริตนะครับ ผมไม่ได้รักทักษิณแล้วก็ไม่ได้ โจมตีทักษิณ แต่ผมก็จะพูดความจริงให้คนที่ เกิดไม่ทันได้ฟังนะครับ ทักษิณเนี่ยประเทศนี้เป็นประเทศของคนจนนโยบายทักษิณส่วนใหญ่ จึงมุ่งไปที่คนจนครับจึงไม่แปลกวันนี้เขาไม่อยู่ประเทศไทยนานแล้วคนส่วนใหญ่ของประเทศก็ยังโหยหาทักษิณแต่ว่าไอ้แมงสาบแม่งเอาใจแต่คนรวยครับคนจนไม่เคยเห็นหัวนะครับทีนี้ต่อนะครับฟังไว้แล้วกันไม่ต้องเชื่อผมนะครับแต่คุณฟังแล้วคิดแล้วกัน ทักษิณเนี่ยนะครับผมก็บอกเคยเล่าไปหลายรอบแล้วว่าประชากรส่วนใหญ่ในประเทศนี้นะมีฐานะยากจนเป็นเกษตรกรคนที่อยู่ในระบบภาษีมีเพียงแค่ 10% นะ คนที่อยู่ในระบบภาษีคือใครครับ คือคนที่ ทำงานมีเงินเดือน ใครก็ตามที่มีเงินเดือนนะมันก็เก็บภาษีแหละนั่นเขาเรียกคนอยู่ในระบบภาษี แต่คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวทำไร่ทำนาพวกนี้อยู่นอกระบบ แรงงานรายวันลูกจ้างรับจ้างชั่วคราว มอไซค์รับจ้างคนขับแท็กซี่คนขับ10 ล้อ นะคนงานตัดอ้อยกรรมกรก่อสร้างคนพวกนี้ เป็นคนนอกระบบแล้วก็เป็นคนที่เป็นถือว่าเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศ ใช่ไหมครับทักษิณก็มีนโยบายนะคนเหล่านี้นะคนส่วนใหญ่ประเทศนะผมเอาชีวิตคุณเนี่ยในชีวิตคุณเนี่ยนอกจากตัวคุณเองแล้วคุณห่วงใครครับ หัวหน้าครอบครัวนะก็มีสองสิ่งที่ห่วงที่สุดก็คือ ลูก กับพ่อแม่ ใช่ไหมครับฉะนั้นคนเหล่านี้นะครับที่ปากกัดตีนถีบทุกวันนี้นะครับออกไปตัดหญ้าตัดอ้อย ทำงานต่างๆนานาขับมอไซค์วินขับแท็กซี่นะครับ ก็เพราะอะไรเพราะต้องการดูแลครอบครัว แล้วคุณดูนโยบายทักษิณนี่ครับแต่ละเรื่องนี่ครับโดนใจทุกเรื่องแล้วคนจะไม่รักทักษิณได้ไงนะ แต่ดูของไอ้รัฐบาลชุดนี้ดิไม่มีเหี้ยอะไรเลยครับที่โดนใจนอกจากแจกเงินเยอะใช่ไหมครับเอ้า ทักษิณแก้ปัญหาทุกเรื่องจริงๆยอมรับแม่งเลยอ่ะ ผมมานั่งมองทบทวนดูนะผมเคยด่าทักษิณมากนี่ผมจะยอมรับว่าผมด่าเยอะมากเพราะตอนนั้นผมเป็นคนชั้นกลางผมรู้เนี่ยกูแม่งถูกเอาเปรียบไอสัตว์เก็บภาษีกูแล้วแม่งไปประเคนได้แต่คนจน แล้วแม่งก็แก้กฎหมายเอาประโยชน์นะสร้างผลประโยชน์ทับซ้อน แล้วแน่นอนนะม็อบที่ไล่ทักษิณนี่ม็อบมือถือเป็นชนชั้นกลางมาไล่ทักษิณทั้งนั้น คุณต้องดีคนที่ไล่ทักษิณนี่ส่วนใหญ่เป็นชนชั้นกลางพวกไวท์คอลล่า พวกพนักงานออฟฟิศ แต่คนที่อยู่ในเสื้อแดงส่วนใหญ่เป็นพวกชาวบ้าน รากหญ้ามันก็เลยกลายเป็นสงครามอัตลักษณ์ นะอ้าวทักษิณนะคุณดูเอาแท็กซี่สมัยก่อนนะถูกกดขี่ข่มเหง ใช่ไหม ทักษิณก็ปลดล็อกให้ แท็กซี่เสรีสมัยก่อนใครเป็นเจ้าของอู่แท็กซี่รวยชิบหาย คนขับแท็กซี่ก็ถูกกดโขกสับใช่ไหม ทำงานเท่าไหร่ก็ส่งรถให้เจ้าของอู่แท็กซี่เดี๋ยวนี้ครับแท็กซี่แม่งเต็มไปหมดเลย เอ้ยวันนี้นะครับทักษิณสิ่งแรกที่ทักษิณทำคือการสร้างอาชีพสร้างงานเพราะสิ่งนี้นะครับจะทำให้หัวหน้าครอบครัวแต่ละครอบครัวมีความมั่นคงนะครับหลายๆนโยบายครับแปลงทรัพย์สินเป็นทุน กองทุนหมู่บ้านให้กู้ยืมไปเปิดร้านขายส้มตำ เอาไปทำอะไรก็ได้ครับที่จะเป็นกองทุนเพราะคนจนสิ่งที่ยากอยู่คือการเข้าถึงกองทุน คนจนเนี่ยในประเทศนี้นะสิ่งที่ยากอยู่คือการเข้าถึงแหล่งเงินทุนก็ต้องไปกู้ยืมดอกเบี้ยร้อยละ 3ต่อเดือนนึงมันโหดร้ายมากทักษิณตั้งกองทุนหมู่บ้านขึ้นมานะอย่างน้อยก็โอเคละเจ๊งครึ่งหนึ่งดีครึ่งหนึ่งก็ยังดีกว่าใช่ไหมดีกว่าทุกวันนี้แจกเฉยๆเนี่ยไม่มีเหี้ยอะไรเลยครับแจกไปก็หาย เข้ากระเป๋านายทุนไปหมดแต่ว่าทักษิณโอเค โครงการกองทุนหมู่บ้านมีหลายคนที่กู้ไปซื้อมอเตอร์ไซค์ ไปซื้อมือถือแต่ก็มีคนอีกไม่น้อยที่กู้ไปทำมาหากินจริงๆไปลงทุนจริงๆช่วยเขาหลุดออกจากพวกนายหน้าเงินกู้ ดอกโหดมีการกู้ยืมเงินไปทำการค้าโอเค อันนี้คือนโยบายทักษิณ มีการส่งเสริม1ผลิตภัณฑ์1ตำบล นั่นคือการสร้างงานอย่างมหาศาลหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านเอาปลาล้าปลาเจ้า นะทำ ใส่นะแล้วก็เอาสิ่งเหล่านี้มากู้เป็นทุนนะมาเป็นค้ำประกันใช่ไหมครับนั่นคือทรัพย์สินทางปัญญามาแปลงสมัยก่อนไม่ต้องอะไรจะกู้ยืมไม่ต้องอะไรเอาบ้านที่ดิน แต่ของทักษิณนะ ผมบอกเลยผมรวยทุกวันนี้ก็เพราะทักษิณนะ ผมกู้ยืมเงินมาเนี่ยผมไม่ได้มีอะไรไปค้ำประกันหรอก ผมก็ไม่กล้าบ้านไปค้ำประกันเกิดแม่งกูเจ๊งขึ้นมาชิบหาย โดนยึดบ้านลูกเมียอยู่ที่ไหนผมก็เอาเครื่องหมายการค้าแล้วก็ฐานข้อมูล รายชื่อลูกค้าทั้งหมดจะบอกให้ เอาสิ่งเหล่านี้ไปยื่นกู้กับแบงค์ครับ นี่คือเรื่องจริงนะครับผมไม่ได้เอาบ้านเอารถยนต์เอาอะไรไปทั้งนั้นผมเอาเครื่องหมายการค้าโลโก้ผมใช้โลโก้ตัวนี้ครับ แล้วก็มีหนังสือรับรองจากกรมทรัพย์สินทางปัญญา ว่าผมคือเจ้าของโลโก้นี้ไปยื่นกู้ครับประกอบกับรายชื่อลูกค้าทั้งหมดที่ผมมีอยู่แล้วก็หลักฐาน ว่าผมทำมาค้าขายยังไง มีรายได้เท่าไหร่ แต่ว่าขาดแคลนเงินกู้จะกู้ไปทำอะไร จะไปลงทุนเพิ่มไปปรับปรุงแพคเกจจิ้งผมเอาไปกู้ครับแต่ตอนแรกก็โอ้โหแม่งยากชิบหายเหมือนกันไม่มีเส้นตอนหลังต้องใช้สไตล์มาร์คพิทบูลด่าแม่งไอ้แจ็คแม่ ทำไมมึงแม่งไม่ให้กูกู้ กูเนี่ยเป็นนักบริหารนะ กูเขียนโครงการให้บริษัทเหล่านั้นต่างๆไปกู้เงินได้เป็นร้อยล้านเย็ดแม่ง แต่กูจะกู้เงินให้ตัวเองแค่ล้านเดียวแม่งกู้ไม่ได้ไอ้เหี้ย พวกมึงเป็นเหี้ยอะไรกันไอ้สัตว์นะ แม่งก็บอกอันนู้นไม่สมบูรณ์บอกพ่อไงสัตว์กูนี่แม่งมือเขียนแผน ธุรกิจนะ มึงเอาไปให้ใครตรวจก็ได้ถ้ามึงบอกไว้เอาไหมไปหาอาจารย์ที่ธรรมศาสตร์แล้วธรรมศาสตร์เป็นที่ปรึกษาเอางี้ มึงกับกูไปที่ธรรมศาสตร์เอาแผนกูไปยื่นให้อาจารย์ธรรมศาสตร์ดูว่าแผนกูได้ดีไม่ดี ถ้าแผนกูไม่ดีแผนธุรกิจกูไม่ดีนะกูกราบตีนมึงแต่ถ้าแผนกูดีมึงลาออกไหม ยัดแม่มันนึงกลัวผมมันนึงปล่อยอนุมัติให้มา กูไปล้านนึงมันให้มา500,000กูแค้นจนทุกวันนี้ยัดแม่งเหมือนมึงส่งกูไปตายกลางแม่น้ำกูต้องการใช้เงินกูคำนวณกูต้องใช้เงิน1 ล้านบาทในการลงทุนในการขยายกิจการมึงให้มา500,000นี่สัตว์ส่งกูไปตายกลางแม่น้ำ นี่ ไปถึงกลางแม่น้ำแล้วไอ้เหี้ยตอนนี้เหี้ยอะไรลอยมาก็ต้องคว้าหมดแม้ทั้งไอ้เข้ แต่ก็ยอมรับว่าโอเคด้วยนโยบายทักษิณมันทำให้ผมมีเงินมาก้อนหนึ่ง500,000 บาท และขยายกิจการจนเจริญเติบโตทุกนี้ แต่กูก็เกือบตายเพราะกูต้องไปกู้นอกระบบมาครึ่งหนึ่ง ซึ่งดอกเบี้ยโหดมาก3% ต่อเดือน นี่ตัวนี้ครับที่ผมใช้ในการยื่นกู้ วันนี้ทักษิณแม่งสร้างงานสร้างอาชีพเอาทรัพย์สินน้ำมันยาแปลงเป็นทุนเข้าถึงแหล่งเงินทุนเงินกู้ได้ง่ายเศรษฐกิจก็ดีเพราะคนแม่งมีธุรกิจมีงานทำ โอเคละวันนี้ทักษิณสร้างงานให้หัวหน้าครอบครัวไปแล้ว ต่อมาทักษิณก็ ปราบปรามยาเสพติดเพราะปัญหาที่ประชาชนพ่อแม่ห่วงอยู่คือ ลูกหลานติดยาเสพติด ทักษิณก็ปราบยาเสพติดอย่างเอาเป็นเอาตายนะครับ ทักษิณส่งให้เรียนฟรี15 ปีมีทุนการศึกษาส่งเรียนนอก ทำหวยบนดิน นั้นวันนี้พ่อแม่สบายใจละ ลูกมีที่เรียน ปราบยาเสพติดราบคาบมีทุนการศึกษา เอาเงินจากหวยมาส่งนักเรียนไปเรียนนอกไม่รู้กี่คนเห็นไหมนี่คือฝีมือทักษิณนะ ใช่ไหมนี่ทักษิณบอกเนี่ย ลูกหลานก็ปลอดยาเสพติด ต่อมาครับลูกหมดห่วงอะไรที่ยังห่วงอยู่ครับ พ่อแม่30 บาทรักษาทุกโรคเงินเบี้ยคนชราวันนี้ทุกคนก็มีความสุขประชาชนส่วนใหญ่ไม่ได้มีความสุขในยุคทักษิณพืชผลงานเกษตรจำนำข้าวเพราะข้าวคือสินค้าหลักจำนำข้าวนโยบายทักษิณแม่งครอบจักรวาลนะครับ หัวหน้าครอบครัวมีงานทำ มีธุรกิจมีรายได้ลูกหลานไปเรียนหนังสือฟรี ไม่มียาเสพติดรบกวนพ่อแม่แก่เจ็บป่วยมีเงินรักษานี่คือความสุขแต่โอเคทักษิณก็เองก็ ลืมตัวเพราะว่าประชาชนรักมากเนี่ยครับบางครั้งก็ทำอะไรก็ลืมคิดถึงหัวอกของคนอีกหนึ่งกลุ่ม นั่นคือกลุ่มกรูที่แม่งไอสัตว์ไม่เคยได้ประโยชน์อะไรอย่างนโยบายทักษิณสักเท่าไหร่ หรือว่าแม่งทำงานอะไรกูก็ต้องเสียภาษีแต่มึงเอาภาษีไปประเคนแจกอย่างเดียว ไปทำนโยบายประชานิยม แล้วแม่งประชานิยมก็เลือกมึงแล้วมึงก็เป็นเผด็จการรัฐสภามึงตั้งพี่ชายเป็นผบ.ทบ.ตั้งพี่เมียเป็นผบ.ตร.ตั้งญาติเป็นประธานรัฐสภา กวาดต้อนสสเข้าพรรคกลายเป็นรัฐบาลพรรคเดียวแล้วจากนั้นคุณก็ออกกฎหมายแก้กฎหมายและ นี่คือสิ่งหนึ่งที่ทำให้ทักษิณล้ม